สำหรับแผนธุรกิจ S Nature นะครับ ถูกออกแบบมาให้รองรับคนทุกระดับชั้น เหมาะสมกับการลงทุนทำงานและคุ้มค่า และบริษัทสามารถจ่ายได้จริง เป็นแผนที่ได้พัฒนามาสู่จุดสูงสุดชั้นแนวหน้าของประเทศแล้วนะครับ เป็นแผน Hybrid เราจะพบว่าแผนธุรกิจ S Nature มีผลตอบแทนทั้งหมด สิบ บวก สอง ข้อนะครับ มีครบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรขายปลีก rebate โบนัสคืนผู้ซื้อ <coughs> โบนัสค่าแนะนำเราจ่ายถึง สาม รุ่นลึกไร้ขีดจำกัด roll up นะครับ เราจ่ายทีมออน เราจ่ายฝั่งทีมแข็ง เราจ่าย matching เราจ่ายถึง แปด รุ่นนะครับ ลึกไร้ขีดจำกัด และโตข้างเดียวเรายังได้ matching ด้วยนะครับ และเราก็มี all all star bonus นะโบนัสสำหรับตำแหน่งเล็กๆ ให้เงินเพิ่มเข้าไป เรามี all sale bonus จากยอดขายรวมทั่วทั้งโลก เรามีโบนัสรถยนต์ครับ กองทุนรถยนต์จ่ายสูงสุดถึง สามแสน กว่าบาท เรามี Founder Bonus ครับ เงินสดจ่ายครั้งเดียวจากท่านประธาน รวมแล้วถึง เจ็ดล้านห้าแสนบาท เรายังมี Intensive ครับ ท่องเที่ยวในประเทศ สอง ครั้ง ท่องเที่ยวต่างประเทศปีละ สอง ครั้ง และมี วี ไอ พี Trip ครับ Innovate Trip สุดยอดอีกทริปหนึ่ง เราเที่ยวต่างประเทศสรุปแล้วรวมแล้วนะครับ ปีถึง สาม ครั้งเอาครับ เรามาดูแผนต่างๆนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้างครับ ส่วนการเข้ามาในธุรกิจ S Nature นะครับ มีการเข้ามา สอง รูปแบบด้วยกัน แบบแรกนะครับเป็นสมาชิกใช้สินค้าราคาสมาชิกเรียกว่า Member นะครับ สมัคร หนึ่งร้อย บาท มีผลตอบแทนอย่างเดียวคือกำไรขายปลีกนะครับ แต่ส่วนที่ผมแนะนำคือเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ S Nature มี สอง รูปแบบครับ แบบแรกสมัครเข้ามาแบบ C Class ครับ ค่าสมัคร สามร้อย บาท รวมเอกสารทั้งหมด หนึ่ง แฟ้มใหญ่ๆ พร้อมกับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เป็นจำนวน ห้าร้อย คะแนนนะครับ ใน S Nature นี่ หนึ่ง คะแนน สาม บาทครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เราจะมีรายได้ทั้งหมดนะครับ สี่ ข้อจากทั้งหมด สิบสอง ข้อ แต่ส่วนที่ผมแนะนำเลยนะครับ สมัครเข้ามาเป็นแบบ S Class ค่าสมัคร สามร้อย บาท เรายกเว้นให้ครับ ไม่เกรดเป็นเป็นโปรโมชั่นนะครับ ฟรีอยู่ตอนนี้ แล้วซื้อสินค้าแรกเข้า ห้าพัน คะแนนครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แบบนี้เราจะมีรายได้ครบทั้งหมดเลยครับ สิบ บวก สอง ข้อเต็มที่เลย ซึ่งถ้าเราสมัครแบบ C Class เราต้องการอัปเกรดเป็น S Class นะครับ เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ สะสมการอัปเกรดตลอดไปนี่นะครับ นี่คือส่วนของการเริ่มต้นเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับ S Nature นะครับ ง่ายๆ ซึ่งข้อดีของการสมัครแบบ S Class ท่านจะมีถึง สาม ศูนย์ธุรกิจครับ และทำได้หมด สี่ ขา ไม่ใช่ สอง ขา นะครับ มันจะมีผลตอบแทนมากกว่าแบบ C Class เยอะเลย ลองตามมาดูนะครับว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ เอาครับเรามาดูแผนต่างๆนะครับว่าเราทำอะไรกันบ้างครับ ส่วนของรายได้นะครับ เริ่มจากข้อแรกเลยกำไรขายปลีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนต์ก็ง่ายๆนะครับ เราผ่านไปเลยแล้วกัน ข้อสองนะครับ consumer rebate bonus โบนัสคืนผู้ซื้อ เป็นยังไงข้อนี้เราจ่ายถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโลกของ S Nature เนี่ยงานที่คุณต้องทำมีข้อเดียวนะครับคือแค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้า สินค้าใช้ในครัวเรือน consumer product นะครับ เราซื้อเข้าครอบครัวหนึ่งก็เดือนหนึ่ง สอง สาม สี่พันบาทอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตามห้างต่างๆ ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ เราแค่เปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อห้างเราครับที่ S Nature ขั้นสูงสุดก็แค่พันคะแนนต่อเดือนเนี่ยงานของเรามีแค่นี้นะครับ เปลี่ยนที่ซื้อของพันคะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำการซื้อสินค้าในชื่อของคุณ ทุกๆคะแนนที่เกิน หนึ่งพัน คะแนนขึ้นไป บริษัทจะคืนเงินให้คุณครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อนี้ รวมทั้งยอดของ member ที่คุณแนะนำมา จะวิ่งตรงเข้ามาหาที่ยอดส่วนตัวคุณนะครับ ยกตัวอย่างกันดีกว่า ยกตัวอย่างว่าคุณมี member สักหกคนนะครับ ตามจอนี้นะครับ คนหนึ่งซื้อพันคะแนนพันคะแนนห้าร้อยคะแนนบ้างแบบนี้นะครับ และในเดือนนั้นคุณซื้อส่วนตัวอีกพันคะแนนนะครับ บวกกันแบบนี้จะมียอดรวมทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่ครับ หกพัน คะแนน เวลาจ่ายเงินคืนบริษัทขอกันผลงานของคุณออกไปก่อนนะครับ กันออกก่อนพันคะแนนเป็นการรักษายอด ที่เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ห้าพัน คะแนนอันเนี้ยเขาจะมาคิดเงินคืนให้คุณ โดย ห้าพัน คะแนนนี้นะครับ จะแบ่งเป็นสองก้อน ก้อนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน นี้เป็น สี่พัน คะแนนใช่ไหมครับ ก้อนนี้ฮะ คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสดเข้ากระเป๋าคุณครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนก้อนเล็กของ ห้าพัน คะแนน ก็คือคูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น หนึ่งพัน คะแนน หนึ่งพัน คะแนนนี้นะครับ ขอรวมกับยอดส่วนตัวของคุณพันเมื่อกี้นี้ รวมกันกลายเป็น สองพัน คะแนน จะส่งขึ้นระบบ ขึ้นไปหาระบบข้างบนให้กับ upline ทั้งหมด เห็นไหมครับ คุณทำการเรียกว่าขายสินค้าส่วนตัว หรือหวังดีครับ เอาสินค้าไปแนะนำให้ member ยอดจะวิ่งเข้าหาคุณ คุณได้เงินคืนอีก ถึงแม้จะขายราคาสมาชิกแล้วก็ตาม ได้คืนอีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับข้อสอง โบนัสคืนผู้ซื้อ ข้อสามนะครับ เป็นโบนัสค่าแนะนำหรือ Fast Start Bonus เราจ่าย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามรุ่นลึกไร้ขีดจำกัด สุดยอดมากครับ ข้อนี้เป็นไงนะครับ ลองดูกัน เริ่มต้นที่ถ้าคุณสมัครแบบ C Class ก่อน และคุณแนะนำคุณ A เข้ามา ยกตัวอย่างว่าคุณ A สมัครแบบ S Class นะครับ ก็จะมี ห้าพัน คะแนน คุณจะได้โบนัส Fast Start นี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นที่หนึ่ง หรือจาก ห้าพัน คะแนนของคุณ A ครับ เป็นเงินสด หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าคุณ A ไปแนะนำคุณ B คุณก็ไม่ได้อะไรครับ ถ้าคุณ B ไปแนะนำคุณ C คุณก็ไม่ได้อะไรเช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณสมัครแบบ S Class นะครับ และทำงานเหมือนเดิม แนะนำคุณ A เข้ามา คุณ A สมัคร S Class คุณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คือ หนึ่งพัน บาท และถ้าคุณ A ไปแนะนำคุณ B เข้ามา ถ้าคุณ B สมัครแบบ S Class อีก ห้าพัน คะแนนครับ คุณก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน คือ ห้าร้อย บาทครับ และถ้าคุณ B ไปแนะนำคุณ C ถ้าคุณ C สมัครแบบ S Class ห้าพัน คะแนน คุณได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือ สองร้อยห้าสิบ บาท ลองมาดูนะครับว่าเงิน Fast Start นี้จะสนุกขนาดไหน ยกตัวอย่างว่าภายใน หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีนะครับ สิบสอง เดือน ทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถเล็กๆ สามารถแนะนำได้แค่ สิบ คนต่อปี เดือนหนึ่งยังไม่ถึง หนึ่ง คนเลยครับ ถ้าทุกคนทำงานเล็กๆได้แบบนี้ คุณจะได้ Fast Start เท่าไหร่ ลองดูนะครับ ใน หนึ่ง ปี ถ้าคุณแนะนำรุ่นที่หนึ่งเข้ามา สิบ คน และรุ่นที่หนึ่ง สิบ คนนี้ก็ไปแนะนำต่ออีกคนละสิบ รุ่นที่สองก็เลยมี หนึ่งร้อย คนใช่ไหมครับ รุ่นที่สอง หนึ่งร้อย คน แนะนำอีกแค่คนละสิบครับ รุ่นที่สามก็จะมี หนึ่งพัน คนแบบนี้ คุณจะได้ Fast Start หรือค่าแนะนำเท่าไหร่มาดูนะครับ รุ่นที่หนึ่งมี สิบ คน ยกตัวอย่างถ้าทุกคนสมัครแบบ S Class หมดหรือ ห้าพัน คะแนน รุ่นที่หนึ่งมี สิบ คน คูณ ห้าพัน คุณก็จะมี ห้าหมื่น คะแนน คูณด้วยโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนรุ่นที่สองมี ร้อย คน คูณ ห้าพัน คะแนน ก็จะมีนะครับ ห้าแสน คะแนน คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ ห้าหมื่น บาท รุ่นที่สามครับ มีพันคน คูณด้วย ห้าพัน คะแนน จะกลายเป็น ห้า ล้านคะแนน คูณคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินสด สองแสนห้าหมื่น บาท เอา สาม รุ่นบวกกัน มีเงินโบนัสเข้าหาตัวคุณนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปี เฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ เอา สิบสอง หาร เป็นเงินเดือนละ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม บาท ไม่ธรรมดานะครับ เฉพาะเงิน Fast Start อย่างเดียว แล้ว Roll Up ไปหาคนที่เป็น S Card ด้วยนะครับ ลองคิดดู ถ้าทุกคนแนะนำมากกว่านี้ อะไรจะเกิดขึ้น สนุกนะครับ ได้ทั้งองค์กรเลย และข้อสำคัญนะครับ โบนัสข้อนี้ ถ้าคุณลืมรักษายอด หรือไม่รักษายอด ก็ยังมีสิทธิ์รับโบนัสข้อนี้ตามแบบแผนเมื่อกี้นี้ทั้งหมดด้วยนะครับ ตื่นเต้นมากเลย ข้อสี่ โบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นจากตัวคุณ คุณสมัครเข้ามา คุณก็วางคนไว้ซ้ายทีหนึ่ง ขวาทีหนึ่ง แล้วทุกคนก็ไปสร้างองค์กรต่อเนื่อง ระยะเวลาผ่านไปนะครับ ยกตัวอย่าง ทางขวาทีมทางขวามียอดรวม ห้าแสน คะแนน ฝั่งซ้ายมียอดรวม หกแสน คะแนน ยอดที่น้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนครับ ยอดมากกว่าเรียกทีมแข็ง บริษัทจะจ่ายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมทั้งหมดในฝั่งทีมอ่อนที่อยู่ใต้คุณ ในข้อนี้คือ ห้าแสน คะแนน ข้อดีของ X-Ager นะครับ เราจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งทีมอ่อน ลึกไม่จำกัดชั้นไม่มีการตัด อย่างข้อนี้เราจ่ายเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เป็นเงินสด หนึ่งแสน บาท และเราไม่มีการล็อกโครงสร้างนะครับ ไม่ต้องเป็นตำแหน่งอะไรเลยครับ เราจ่ายไปเรื่อยๆ นี่ข้อดีครับ จ่ายง่ายแบบนี้ ลึกไร้ขีดจำกัด ถ้าคุณเป็น C Class บริษัทจ่ายสูงสุดได้แค่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าคุณสมัครแบบ S Class บริษัทจ่ายสูงสุดที่ สองล้านสี่แสน บาทต่อเดือน เฉพาะรายได้ข้อ สี่ โบนัสขาอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายถึง สองล้านสี่ ไม่มีการล็อกโครงสร้างนะครับ ข้อ ห้า โบนัสทีมแข็งเราจ่ายอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดเท่าเดิม ขวา ห้าแสน ซ้าย หกแสน เป็นทีมแข็ง หกแสน นะครับ แต่เวลาเราจ่ายเราขออนุญาตเอายอดเท่าทีมอ่อนมาจ่าย ก็คือจ่ายที่ ห้าแสน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ หนึ่งแสน เก็บไว้ให้ใช้ยามที่มันสลับข้างนะครับ ข้อนี้เราก็จ่าย ห้าแสน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินอีก สองหมื่นห้าพัน บาท รวมข้อ สี่ ข้อ ห้า เราจ่าย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และเราจ่ายลึกไม่จำกัดชั้นเช่นเดียวกัน ถ้าคุณเป็น C Class ขาแข็งไม่จ่ายนะครับ แต่ถ้าคุณเป็น S Class จ่ายขาแข็งสูงสุดที่ หกแสน บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้นรวมกันข้อ สี่ และข้อ ห้า ถ้าเป็น S Class จ่ายมากถึง สาม ล้านบาทต่อเดือน อ่อนแข็งเราครับ ไม่มีการล็อกโครงสร้างจ่ายลึกไม่จำกัดชั้น ไม่มีการตัด ข้อ หก Matching Bonus เราจ่ายลึกอันนะครับ เราจ่ายถึง แปด รุ่นด้วยกัน เรามักจะเรียกข้อนี้ว่าเป็นโบนัสค่าลิขสิทธิ์จากการสอน เริ่มต้นยังไงครับ เริ่มที่ตัวคุณครับ เมื่อคุณสปอนเซอร์ Gen หนึ่งเข้ามา รุ่นที่หนึ่งเข้ามา กี่คนก็แล้วแต่ คุณก็ต้องให้การสนับสนุนคนรุ่นที่หนึ่งของคุณ ให้เขาประสบความสำเร็จ มีโบนัสข้อ สี่ จากทีมอ่อนของเขา ถ้าคนรุ่นที่หนึ่งของคุณ มีโบนัสข้อที่สี่ จากทีมอ่อนของเขา คุณจะได้ matching เปรียบเสมือนค่าลิขสิทธิ์จากการสอนเขาครับตลอดไป ลองมาดูครับว่าคิดยังไง เห็นไหมครับ บนจอนี้คุณสปอนเซอร์รุ่นที่หนึ่งเข้ามา รุ่นที่หนึ่งก็ไปสปอนเซอร์รุ่นที่สองเข้ามา คนสูทสีดำ รุ่นที่สองไปชวนรุ่นที่สามเข้ามาสูทสีขาว รุ่นที่สามไปชวนรุ่นสี่เข้ามาเป็นบอย รุ่นที่สี่ชวนรุ่นที่ห้าเข้ามาเป็นนักสนุกเกอร์ นักสนุกเกอร์ไปชวนรุ่นที่หกเข้ามาเป็นทหาร ทหารไปชวนรุ่นเจ็ดเข้ามาครับเป็นบุรุษพยาบาล บุรุษพยาบาลชวนรุ่นที่แปดเข้ามาเป็นนักธุรกิจหญิงแบบนี้เป็นต้น และถึงวันนี้ถ้าคุณอยากจะสปอนเซอร์ รุ่นที่หนึ่งอีกคนหนึ่งก็ต้องวางข้างล่างครับตรงไหนก็ได้ยกตัวอย่างมาวางไว้ใต้คุณทหารแบบนี้ เห็นไหมครับเวลาคิดโบนัสข้อนี้ บริษัทจะใช้คอมพิวเตอร์สแกนหาคนรุ่นที่หนึ่งของคุณว่าอยู่ตรงไหนบ้างในองค์กร เมื่อคอมพิวเตอร์หาเจอก็จะจับมาวางไว้แถวบนสุดแบบนี้ครับ ให้รู้ว่านี่คนเหล่านี้เป็นรุ่นที่หนึ่งของคุณ ในจอนี้มีห้าคนก็ใส่มาห้าคนมีสิบคนใส่สิบคน และคอมพิวเตอร์ก็จะตรวจสอบโบนัสข้อสี่ของรุ่นที่หนึ่งของคุณแต่ละคนเหล่านี้ว่าเขาได้โบนัสข้อสี่กันคนละกี่บาท ยกตัวอย่างนะครับคนแรกเลยนะครับน้องเจนนี่คนแรก ถ้าน้องเจนนี่คนแรกมีโบนัสข้อสี่ จากทีมอ่อนสิบบาท คุณก็จะเริ่มได้ matching bonus จากการช่วยน้องเจนนี่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบบาทคือสองบาททันทีครับ โดยที่คุณไม่ต้องมีขาอีกข้างหนึ่งนะครับมีข้างเดียวก็รับไปเลย matching ข้อนี้สนุกมากส่วนคนที่สองถ้าเป็นคุณจรถ้าคุณจรมีโบนัส ข้อสี่ฝั่งขาอ่อนของเขา หนึ่งหมื่น บาท คุณก็รับไปเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่น หนึ่งหมื่น บาทคือ สองพัน บาท คนที่สามคุณปีเตอร์ถ้าคุณปีเตอร์มีโบนัสฝั่งทีมอ่อนของเขา หนึ่งแสน บาทคุณรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน ครับคือ สองหมื่น บาท คนที่สี่ คุณ ทอมมี่ถ้าคุณทอมมี่มีโบนัสข้อสี่ หนึ่งล้านบาทคุณก็รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านครับคือ สองแสน บาท คนสุดท้าย น้องหมิวเด็กนักเรียน มีโบนัสฝั่งทีมอ่อนสูงสุดเลยครับสองล้านสี่คุณก็รับไปเลยครับ matching ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้านสี่คือ สี่แสนแปด โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีขาอีกข้างหนึ่งดีไหมครับนี่สุดยอดครับ เอสเซนเจอร์ แบบจ่ายแบบนี้ แต่ความสนุกไม่หยุดแค่นี้นะครับเพราะว่า คอมพิวเตอร์ก็ยังสแกนหาคนรุ่นที่สองต่อไปว่าอยู่อยู่ตรงไหนเมื่อเจอแล้วคนใส่สูทดำครับเป็นรุ่นที่สอง คอมพิวเตอร์ก็จะจับมาวางไว้แถวที่สองแบบนี้ ให้รู้ว่าเป็นรุ่นที่สองของคุณ เช่นเดียวกันครับ คนรุ่นที่สองเหล่านี้ เขามีโบนัสข้อสี่ของเขากี่บาท คุณได้ matching อีกเริ่มต้นที่ สามเปอร์เซ็นต์ จาก โบนัสข้อสี่ของเขาแต่ละคนนะครับซึ่ง จำนวนคนของรุ่นที่สองนี้ย่อมมีจำนวนคนมากกว่ารุ่นที่หนึ่งอยู่แล้วเห็นไหมครับคุณรับทุกคนทุกคนทุกคน รุ่นที่สามก็เหมือนกัน คอมพิวเตอร์สแกนหาเสร็จปุ๊บก็มาวางไว้แถวที่สามแบบนี้ แล้วก็ตรวจสอบโบนัสข้อสี่ของแต่ละคน ซึ่งจำนวนคนก็จะมากกว่ารุ่นที่สอง คุณรับอีก สามเปอร์เซ็นต์ จนถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ จากโบนัสข้อสี่ของเขาเป็น matching ของคุณ รุ่นที่สี่ก็เหมือนกัน รุ่นที่ห้าก็เหมือนกัน รุ่นที่หก รุ่นที่เจ็ด รุ่นที่แปด เราจ่ายถึงแปดรุ่น ซึ่ง คุณสามารถวางรุ่นที่หนึ่งไว้ลึกชั้นที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ คุณจะวางรุ่นที่หนึ่งไว้ชั้นที่แปดก็ได้ ชั้นที่ยี่สิบก็ได้ ชั้นที่ สองพัน ก็ได้ เพราะฉะนั้นรุ่นที่แปดของคุณก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเห็นไหมฮะ แสดงว่าคุณรับโบนัส matching ข้อนี้ฮะ ลึกทั้งองค์กร สนุกไหมครับ โดยมีคอนเซปต์ที่ว่า win-win situation เห็นไหมครับว่า คุณจะรับโบนัสข้อนี้ มีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นคือคุณต้องทำทุกวิถีทาง ให้คนที่คุณชวนมาสำเร็จรับรายได้ไปก่อนคุณเท่านั้น ผมชอบ คอนเซปต์แบบนี้มาก คุณชอบไหมครับ ช่วยเขาก่อนแล้วเราได้ด้วย เปรียบเสมือนค่าลิขสิทธิ์จากการสอนให้เขามีรายได้ จริงๆแล้วแท้จริงแล้ว S Nature เป็นงาน training แบบนี้นะครับ ทุกคนแต่ละเดือนก็แค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้า ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คะแนนเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องแบกของใส่รถปิกอัพไปขายใคร นี่คือคำคำง่ายสุดๆของ S Nature ในยุคนี้ โบนัสข้อหกนะครับ เรามาดูภาคขยายของโบนัสข้อนี้ต่อไปแล้วกัน ถ้าทุกคนมีความสามารถในการแนะนำคนได้แค่ห้าคน เริ่มที่คุณเลยกัน คุณแนะนำคนได้ห้าคน รุ่นที่หนึ่ง และทุกคนก็เลยเลียนแบบคุณ รุ่นที่สอง ก็เลยเลียนแบบคุณ แนะนำได้แค่คนละห้า ก็เลยมียี่สิบห้า รุ่นที่สามคนละห้าก็เลยมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นที่สี่หกร้อยยี่สิบห้า รุ่นที่ห้า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นที่หกหมื่นห้า รุ่นที่เจ็ด เจ็ดหมื่น รุ่นที่แปด สามแสนกว่า ลึกลงไปแบบนี้นะครับ ยิ่งทำยิ่งลึกยิ่งบานไปแบบนี้ แต่ทุกคนแนะนำแค่ห้าเท่านั้น ถ้าวันเวลาผ่านไป ลองมาดูครับว่ารุ่นที่ห้าของคุณมีจำนวนคนเท่าไหร่บนจอ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนใช่ไหมครับ ผมอยากถามว่า ทั้ง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนี้ในความเป็นจริงจะ work ทุกคนไหมครับ เป็นไปไม่ได้ เราขั้นต่ำดีไหมครับ เอาขั้นต่ำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ เพราะนั้น สามพันหนึ่ง ไม่เอา เอาแค่ สามร้อย คนที่ work อันนี้ของจริงแล้ว ท่านทั้งหลายลองคิดดูนะครับ จำได้ไหมครับว่า แต่ละคนเนี่ย มีโอกาสรับโบนัสฝั่งทีมอ่อนสูงสุดที่คนละสองล้านสี่ใช่ไหมครับ แล้ว สามร้อย คนของคุณที่คัดมาแล้วเนี่ยนะครับ จะมีคนเก่งๆ รับรายได้ข้อสี่สูงสุดสองล้านสี่แสนบาท สักกี่คนดีครับ ลองคิดดูนิดนึง เอางี้ดีกว่า ถ้าเราจะประเมิน งานของเราเนี่ยเราต้องประเมินต่ำสุดดีไหมครับ จะได้ไม่บาดเจ็บ ไม่ต้องไม่ต้องประเมินแบบเวอร์นะครับ เอาต่ำสุด ยกตัวอย่างว่าคน สามร้อย คนของคุณไม่มีใครเก่งเลย ไม่มีใครรับโบนัสสองล้านสี่แสนเลยไม่มี อยู่ว่าแต่สองล้านเลยครับหนึ่งแสนบาทก็ไม่มีใครเก่งก็แล้วกัน ดีไหมครับ เอาแค่คนละ สองสามหมื่น บาทพอดีไหมครับ อ่ะ งั้น สามร้อย คนนี้ รับโบนัสคนละ สองหมื่น บาท อันนี้เป็นไปได้ใช่ไหมครับ ลองคิดดู สามร้อย คูณ สองหมื่น บาท จะมีโบนัสรวมทั้งหมด หก ล้านบาทในรุ่นที่ ห้า นี้ คุณรับโบนัส เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ หก ล้านนะครับ เป็นเงินสด ห้าแสนสี่หมื่น บาท ส่งตรงเข้าบัญชีคุณทุกเดือน เห็นไหมครับ นี่แค่รุ่นที่ ห้า รุ่นเดียว จ่ายถึงคุณถึง ห้าแสนสี่หมื่น บาท ผมยังไม่ได้บวกรุ่นที่ สี่ รุ่นที่ สาม รุ่นที่ สอง รุ่นที่ หนึ่ง ให้คุณเลยนะครับ และแต่ละคนเนี่ย ก็แค่เปลี่ยนที่ซื้อของคนละ ห้าร้อยถึง พัน คะแนนต่อเดือนเท่านั้น นี่คือความเป็นไปได้จริงๆของ S Nature ครับ ในอนาคตเราจะยิ่งใหญ่มากครับ เงินจะมาแบบนี้โดยการที่เราเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ เป็นที่ปรึกษาการดูแลสุขภาพ เป็นที่ปรึกษาการดูแลความงาม เป็นที่ปรึกษาการดูแลการเกษตร ส่วนที่สำคัญที่สุดของโบนัสข้อ หก ก็คือ ถ้าคุณสปอนเซอร์ใครเข้ามา และคุณดูแลเขาอย่างจริงจัง ขอเพียงแค่คนเดียวครับ สมมุติคุณแนะนำผมเข้ามา และคุณดูแลผมอย่างจริงจัง คนอื่นหลับหมดไม่เหลือผมอยู่คนเดียว ผ่านไปสองปี ผมเกิดมีสองข้าง และผมมีรายได้จากทีมอ่อน หนึ่งแสนบาท คุณก็รับโบนัสไปด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองหมื่น บาท โดยที่คุณมีผมแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นโบนัสของเราข้อ หก matching นี้นะครับ ทำขาเดียวหรือทำคนเดียวก็ได้สตังค์ ตรงนี้เด็ดมากครับ เหมาะกับการลงทุนทำงานและได้คืนกลับไปคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นงานที่ win-win ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ข้อ เจ็ด All Star Bonus นะครับสำหรับนักธุรกิจตำแหน่งเล็กๆ ตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง และ สาม เราเพิ่มเงินให้ครับ เป็นเงินสดจ่ายครั้งเดียว ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Star ใหม่ครั้งแรก เราจ่ายคุณ สองพัน บาท เพิ่มเติมจากข้ออื่น ถ้าคุณเป็น Double Star ใหม่ครั้งแรก บริษัทจ่ายอีก สี่พัน บาทครับ ถ้าคุณเป็น Triple Star ใหม่ครั้งแรก บริษัทจ่ายคุณอีก แปดพัน บาท แต่ถ้าครั้งแรกคุณเป็น Triple Star เลย คุณได้ สองพัน บวก สี่พัน บวก แปดพัน ในเดือนนั้นเลยนะครับ นี่คือโบนัส All Star Bonus ดีไหมครับ เราแคร์คนใหม่ๆ ให้โบนัสเพิ่มขึ้น ได้มาตรฐานไม่แพ้ชาวบ้านเขา ต่อไปนะครับ โบนัสข้อที่ แปด นี่ก็เป็นข้อที่สุดยอดมาก เราเรียกว่า All Sale Bonus คือวันนี้ S Nature ทำ Worldwide International หลายประเทศทั่วโลก ข้อ แปด เอายอดขายของทุกประเทศทั่วโลกต่อ หนึ่ง เดือนมารวมกัน ยกตัวอย่างเดือนนี้ ยอดขายทั่วโลกของ S Nature มี หนึ่งร้อย ล้านบาท เราจะตัดมาครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ล้าน เท่ากับเงินเท่าไหร่ครับ สองล้านบาท เป็นกองทุนในถุง เก็บไว้ให้กับคนที่เป็น leader ทุกประเทศ มาดูซิว่าในเดือนนี้ทุกประเทศมี leader กี่คน สมมติมี หกสิบ คนก็มาหารกัน สองล้านบาท แบบนี้เท่าๆกัน ตำแหน่ง team leader เหมือนกันนะครับ ตัดอีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็อีก สองล้าน แล้วดูว่าคนที่เป็น team leader ทุกประเทศทั่วโลกมีคน แล้วเอามาหารกัน สองบวกสองเลยกลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โบนัสยอดขายทั่วโลก all sale นี่สุดยอดมากนะครับข้อนี้ ส่วนข้อที่เก้า ข้อนี้ก็อย่าบอกใครเลยดีกว่า โบนัสรถยนต์ จริงๆเราจ่ายเป็นเงินสด ส่งตรงถึงบัญชีคุณทุกเดือนตลอดไป คุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรก็ได้ แต่เราเรียกให้สวยงามว่าโบนัสรถยนต์ เพราะหลายคนเอาไปซื้อรถครับ รถก็มาทำธุรกิจได้ เริ่มต้นที่คุณดำรงตำแหน่งเป็นระดับ team director ตำแหน่งที่หกเท่านั้น ถ้าคุณเป็น team director เดือนไหนก็ตาม บริษัทจ่ายเงินสดถึงบัญชีคุณครับ สามหมื่นห้าพัน บาทเป็น car bonus ถ้าคุณเป็น team corporate เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนครับ ถ้าคุณเป็น Vice President หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น President หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น Executive President หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น Crown สองแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น Double Crown สองแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าคุณเป็น Royal Crown สูงสุด สามแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน เราจ่ายโบนัสรถยนต์ถึงเดือนละ สามแสนสามหมื่น บาท คุณคิดว่าคน S-Nature จะขับรถยี่ห้ออะไรดีครับ เริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน ก็สามารถออก Mercedes-Benz C-Class ได้แล้วครับ นี่คือวัฒนธรรมอาณาจักรของ S-Nature ครับ เป็นเงินสดจ่ายตรงเข้าบัญชีคุณทุกเดือนตลอดไปที่คุณดำรงคุณสมบัติสุดยอดมากครับข้อนี้ ข้อ สิบ Founder Bonus โบนัสผู้สถาปนา ถ้าคุณดำรงตำแหน่ง Executive President หรือตำแหน่งที่ สิบ ผู้สนับสนุนจะมอบเงินสดนี้ให้คุณบนเวทีนะครับ หนึ่งล้านบาท ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Crown คุณสนั่นซึ่งเป็น Founder มอบให้คุณ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ถ้าคุณเป็น Double Crown คุณสนั่นมอบให้อีก สองล้านบาท ถ้าคุณเป็น Royal Crown คุณสนั่นมอบอีก สามล้านบาท รวมทุกก้อนรวมกันถึง เจ็ดล้านห้าแสนบาทนะครับ เราเรียกว่าเงินประจำตำแหน่งก็ได้ นี่ครบทั้ง สิบ ข้อของ S-Nature นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Intensive เป็นรางวัลชีวิตและบรรจุอยู่ในแผนนะครับ ไม่ใช่โปรโมชั่น ก็คือการสัมมนาในประเทศ ถ้าคุณดำรงตำแหน่ง เล็กๆ ก็คือตำแหน่ง Double Star บริษัทจะเชิญคุณไปสัมมนาในประเทศ สองวัน หนึ่งคืน หนึ่งครั้ง เป็นการไปเที่ยวฟรี ทานอาหารฟรี พบปะพูดจากัน จริงๆ เป็นการทำให้คนเนี่ยรักกันทั้งองค์กร และก็สอดแทรกการสัมมนาไปครับทำให้คนได้เที่ยวไป enjoy ไป รักกันทั้งองค์กรครับ สองวัน หนึ่งคืนสำหรับ Double Star หนึ่งทริป ถ้าคุณดำรงตำแหน่ง Triple Star หรือตำแหน่งที่ สาม คุณจะถูกรับเชิญไปสัมมนาในประเทศอีกทริปหนึ่ง สามวัน สองคืน สนุกสนานหรูหรามากครับ ก็ทำให้องค์กรรักกันมากขึ้น สอดแทรกการสัมมนาอบรมมากขึ้น นี่เป็นกลยุทธ์ที่ทุกคนต้องผ่านนะครับทริป Double Star และ Triple Star ที่ในประเทศ สอง ครั้ง และถ้าคุณเติบโตขึ้นเป็นตำแหน่งที่ สี่ เท่านั้นนะครับ คือตำแหน่ง Leader ตำแหน่งนี้คุณจะมีสิทธิ์ไปสัมมนาต่างประเทศ หรือท่องเที่ยวต่างประเทศเรียกว่า Innovate Trip กับ S Nature อีกปีละ สอง ครั้ง ทุกๆ หก เดือน เที่ยวต่างประเทศฟรี หนึ่ง ครั้งกับ S Nature เราไปแบบหรูหรานะครับ ทริปหนึ่งก็ หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาท ที่ผ่านมาเราไปฮ่องกง มาลดีฟนะครับ ออสเตรเลีย ดูไบ ครั้งต่อไปเราจะไปที่นิวซีแลนด์ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้จากการทำ S Nature ส่วนทริปสุดท้ายซึ่งเป็นทริปที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือทริปสำหรับคนที่เป็นตำแหน่ง Vice President ขึ้นไป เราเรียกว่า S Nature Exclusive Innovate Trip ทริปพิเศษนี้จะ treat คนระดับสูงเลยครับ หัวหนึ่งเกือบ สองแสน บาท คุณบัญชาขออนุญาตไปเป็นไกด์ส่วนตัว ที่ผ่านมาเราไปเที่ยวแอฟริกาใต้กันครับ ปีหน้าเราจะไปที่อิตาลี อันนี้อีกหนึ่งครั้งต่อปีเป็นทริปพิเศษ สรุปเราเที่ยวต่างประเทศปีละสามครั้ง ในประเทศสองครั้งนะครับ นี่คือครบถ้วนกระบวนความของแผนธุรกิจ ทุกอย่างครบชีวิตเติมเต็มไลฟ์สไตล์ full เต็มที่คุณจะมีความสุขครบทุกมุมจากการทำ S Nature นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดของแผนธุรกิจ S Nature และเร้าใจผมมากก็คือธุรกิจ S Nature นะครับ เป็นธุรกิจ One Code One World เราเป็น International เราเป็นต้นกำเนิดเครือข่ายไทยสู่เครือข่ายโลกอย่างแท้จริง วันนี้เราเปิดทำการต่างประเทศไปแล้วครับที่พม่า และก็ประเทศลาว ปีนี้เราจะเปิดที่กัมพูชา ปีถัดไปเปิดที่อินโดนีเซีย เวียดนาม แล้วก็อินเดีย นี่คือ vision นะครับที่เราจะไปก้าวไกลทั่วโลกเริ่มต้นจาก Southeast Asia สอดคล้องกับโครงการ เอ อี ซี ก่อน อันนี้มันท้าทายมากครับ ผมอยากให้ชาวโลกได้รู้เหมือนกันว่าคนไทยจริงๆแล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก มาร่วมกันสร้างตำนานครับ เป็นคนไทยทำธุรกิจคนไทย กระจายโอกาสสู่คนพม่า คนลาว คนกัมพูชา คนอินโดนีเซีย คนอินเดีย เพื่อนบ้านละแวกนี้ให้มีความมั่งคั่งแบบยั่งยืนไปพร้อมกับเรา เพราะวันนี้สีไทยได้บุกเบิกตลาดไปก่อนแล้วนะครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ประเทศ แถมมีโรงงาน อีกถึง สี่ โรงงานใน สี่ ประเทศใหญ่ๆ เช่นประเทศ อินเดีย ประเทศจีน ประเทศเวียดนาม ประเทศอินโดนีเซีย เรียบร้อยไปแล้ว นี่นะครับ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตำนาน เครือข่ายไทยสู่เครือข่ายสากล สุดท้ายนะครับสำหรับ ถ้าจะมีทิปในการทำธุรกิจอย่างง่ายๆ สู่การเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต การสมัครทำ S Nature มี ห้า ขั้นตอนนะครับ ข้อแรก สมัครเป็น S Card ครับ ข้อที่สอง เปลี่ยนที่ซื้อสินค้า เปลี่ยนที่ช้อปปิ้ง จากห้างต่างๆมาเป็นห้าง S Nature แค่นั้นครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน คะแนนต่อเดือน ข้อที่สาม เรียนรู้วิธีการทำธุรกิจที่ถูกต้อง ใช้ระบบทำงานจะเป็นการทำงานอย่างรัด ทำงานน้อยได้งานมาก เหนื่อยไม่มากเท่าไหร่ก็สำเร็จได้มากกว่านั้นเยอะ ข้อที่สี่ครับ ลงมือทำอย่างจริงจัง สองถึงสาม ปี สุดท้ายอดทนรอคอยความสำเร็จให้ได้ มี determination ตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจเลยไม่บอกแวก ไม่ต้องไปดูตัวอื่นครับ วันนี้ S Nature ยังคงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพี่น้องชาวไทยและพี่น้องร่วมโลกด้วยกัน ชีวิตเราอาจจะเลือกเกิดไม่ได้นะครับ แต่คุณเลือกใช้ชีวิตได้ วันนี้ชีวิตคุณจะไปถึงดวงดาวหรือเปล่า ขึ้นจากคุณมีโอกาสหรือเปล่า วันนี้ S Nature เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตคุณแน่นอนครับ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ